ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับไอโฟนรุ่นใหม่ครับรุ่นนี้เปิด
แฟนเพลงแฟนหมอลำครับเกิดอีหยังขึ้นครับมื้อนี้
กันมันง่ายๆรุ่นมันต้องกระแทกจังไงตับตับตับ
เนี่ย รุ่นสัมผัส
ครับจับบัดไอ้ภาพแก้วครับ
เกิดหยังขึ้นครับ
อ๋อเจ้าเจ้าคือซื้อเครื่องใหม่เครื่องเก่าเจ้าไปใช้ฮิโร่ฮิโร่
อันนี้ยังครับมือเดียวผมจะเอาเครื่องนั้นมาใส่ผมถือเอาเครื่องนี้เก็บไปครับ
เอออ๋อ
โอ
มือ
โอ้
ครับผม้ครับสวัสดีครับให้คนติดตามหลายๆนะครับเด้อครับ
ครับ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 ให้ให้คนติดตามช่องผมได้นะครับ
หยังออีก
สมหวังลำเพิ่น
เด้อครับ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 
Official ครับผมครับโอ้ยโทษคนหน้าตาทายไหม
อา
ไปไปบ่ไปไป
เอาไม่ยังเหรอเอาไปตำครับไปตำ
เออครับผม
เอาไปตำกัน
อา
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่องไหนช่องไหน
ต้องสมหวังระเบิดครับโอ้ยครับ
ช่องเดียวกับเสียออกบ่นี่
เฮ้ยต้องเรียกเสียออกในคนเห็นคนละต้องครับ
ช่องเดียวกับเสียออกบ่
ของผมไอโฟนห้าสิบนะครับนี่
ไอโฟนห้าสิบ
ไอโฟนสิบรุ่นใหม่ล่าสุดเขากำลังฮิตกันครับ
เดี๋ยว ของเสียออกอิหยังเกาะเสียออก
ครับ
เอ่อ
ออกลำเพื่อน Official
แมนอีหยังเกาะอันอีหยังแล้วว่าหยังฮะ
เดี๋ยวผม ผมไปธุระจังบาทนะครับเด้อคลิปนี้เอาตอนนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปธุระจะแป๊บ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 เดียว
เออ บักทองบักทองบักทอง บักทองอำเภอ Official บักทองอำเภอ Official
ครับครับครับเดี๋ยวผมไปธุระแป๊บแป๊บเดียวครับคลิปคลิปคลิปนี้พอกันเท่านี้ครับผมครับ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 ฝากช่อง
ครับครับเอา มา
FC นะครับ ผม
เออช่องไหนเกาะ
ซ่อมสมหวัง Official ลำเพื่อนครับ
โอ้ลำเพลิน Official
ของผมมันสวนทางครับ
โอ้ โอ้ ไปถ่ายหยังบ้านี่
เดี๋ยวสีฟ้าไปท้ายข้างหน้าครับ
โอ้โอ้ยจะอิหยังต่ออิหยังกับพี่น้องปาด
นั่นมันน้ำตาลบ่เรือน้ำตาลที่ปนป่าเด้อพ่อย
ผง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 
ฮะใส่หน่อยเด้อ
แม่นโอ้ยบ่หน่อยเด้เพิ่น
ปาด
มันนัวอยู่แล้วป่านัวอยู่แล้ว
เอาปลาใส่สองทัพพีพุ่นน่ะ
เออก็ใส่สองตะพี่ละพอดี
คุณละ ใส่หลายแซ่บหลายดีแล้วบ่ใส่ฮอดเข้ามาน่ะ
เกิดหยังขึ้นครับคลิป เอา
โอ้
เออ
มันสิเลี้ยนซ้ำติ
ใส่ข้าวมาเฮ็ดเป็นข้าวเบื่อ
แม่นเดี๋ยวล้างมือไป
เอาจังซี่ตกลงแล้วซุ่มใดหุ่มเบิ่งอยู่น้ำกันต้องกินน้ำกันเด้
หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก
บ่แม่นสิยืนเบิ่งซื่อๆ
หกช่องครับพี่น้องทายอยู่ตอนนี้ครับ
ปันปันกินน้ำกันเด้อคน
เอานี่ดู
เอามาเอิ้นแตะปันปันแต่พวงพวงๆดิ
หกช่อง เบิ่งอยู่แล้วกัน
อ่ะปวงปวงเออเริ่มโอ้ปวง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 ปังปังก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 ังใจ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 กินข้าวน้ำกังเด้อ
อาเลยพี่น้อง
จึงจึงจึงจืดนี่เมื่อนั้น
จึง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 กับมั่วนั่งละอ่ะแหลงแหลงแหลมแหลมไปตั้งไหนแหลงแหลมแหลมแหลม
โอ้ยผิดมือตำแซ่บบ่เนาะบัดนั้น
แหม
เอาเอาโอ
โอ้ย
้เปลี่ยนมือโอ้
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
โอ้ย
เปลี่ยนมือซื้อติดตามบ่เสียบติ
มันบ่แซ่บเป็นย้อนยายจืนเด้อ
ย่านบ่แซ่บอยู่เด้อบัดนี้
ยายจืดไปจับเลยรถจางเลย
เออ
เออแม่น
รถจางได้จะไปจับ
โอ้ยเนาะลืมบอกไว้ลืมบอกไว้
ไปใบเห็ดหยังขึ้นว่าไปเห็ดต่อมือแหม่
อืม
แม่นแม่นลืมบอกไว้
เอาออกขวดชิมขวดชิมไปเอามาไหม
เออ
ไปเอาหาปลามา
ปวด
เจ้
เอาเอาทีเอาทีมาทีมันไปสาอยู่หน้องไหมไป
ปวด
เออ
เอาซะแล้วบ่
ไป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 
แม่น
เดี๋ยวจะได้กินเขาวบ่มื้อเนี่ย
เอา
ไปทีมซะ
เอาวันนี้คือว่าเสียร่องน้องอยู่สันมาเนี่ย
เออ
โว้ยมื้อนี้พระท่านได้ประชุมเรื่องหน้องอยู่ที่ประชุมนี่หน้องนี่ประชุมว่าพ่อแหลมเราเป็นประธาน
เจ้ มา เออเออเออ
เป็นเจ้าของเป็นผู้ดูแลว่า
อืม อืม
น้องนี่ผู้ใดสิลงสิสาบ่ได้ต้องประชุมกันก่อน
โอ้เขาว่าเขาว่าปลาบ่ซุ่มดอกปลาเบิดแล้วแม่นั่นนะมึง
ดี
บ่บ่ได้เกี่ยว
บ่มีจักโตปลาน่ะเอ้าบ่มีดอกปลาหั้น
ฮะ มีบ่มีบ่เกี่ยวเพราะว่าหนองมันเป็นหนองสาธารณะ
เอาอย่างเดียวเลย
อ๋อ
หนองของสาวน้อย
อ๋อ บ่มีเจ้าของแม่นบ่
บอส มีเจ้าของบอสบอสมอบ
บ่มอบหมายให้แล้วไผ
มอบไม้ให้พ่อแหลมดูแล
ไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ด
ก็สังเกตตั้งต้นไม้รอให้เราดูแลต้นไม้นำ
โอ้ เลาโหนว่าซั่น
เนี่ยข่อยบ่ได้บอกเด้อเขาว่าเลี้ยงต้นไม้ซื่อๆเด้อ
อ้าวมาม่าต้องมาแล้ว มาม่าต้องมาแล้ว
เออ ข่อยบ่เลี้ยงต้นไม้ซื่อๆ
เออ
คือมันเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดคือมีหนองน้ำมันต้นไม้ไง
ต้นไม้บ่ทะเลต้นเผาวนั่นแหล้ว
อ๋อ
เนี่ยก็มีต้นพ่อน้ำ
ต้นพร้าว
เออ
ต้นพร้าวต้นลิงมาขึ้น
เนี่ย
อา
มาม่าต้องมาอีกแล้วมาม่า
ข่อยบ่ได้ว่าเด้อ
มาม่าต้องมาอีกแล้ว
เอ้า ต้นพร้าวก็อยู่กับลิงตั่วเนาะ
เนี่ย มันมันเป็นสถานที่ที่เหมาะสม
มันได้หลาย มันได้หลาย
อืม
คือสาหน่วยนี่นี่นี่สาหน่วยนี่
อิ่มไปเลยเอาแบบผู้เราเฮ็ดสมัยตะกี้น่ะเนาะ
ผู้ใดบ่ดูแลผู้ใดก็บ่ให้เบิ่งขึ้นนอกจากพ่อแหลม
อืม
ไอ้เนี่ยเป็นสังกะสีน่ะนะ
ผู้ใดก็บ่คือเลาเดะ
บ่ก็บ่คือบ่คือ
โอ้บ่เป็นตาเพียแท้
พอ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 
มีน้ำซ้ำบอดว่าให้ดูแลต้นไม้นำ
ป๊า ดพี่น้องครับ
จังเอาบอกพริกใส่เติมผู้ใดบ่เอามาเผ็ดน่ะ
อืมเอาบักพริกลงส้ม
เอาผักหอมมาเนี่ยผักหอมมาผักหอม
เกิดหยังขึ้นครับคลิปนี้พี่น้องเอ๊ยป่นปลาครกเดียว
เอา
พระเอกของงานได้ป่าเนี่ย
ไป
อืม
ยายจื้นอย่าจับยังว่าเห็นบอกบ่แซ่บเลยนั่น
หนึ่ง เพิ่นว่าห้ามพระเอกเฮ็ด
เออ
ห้ามตลกทำ
ต้องพอพญาอย่างเดียวบ่
เออ
พอพญาอย่างเดียว
โอ
เป็นหยังอะ
้
เพราะว่า
เฮ็ดให้
โอ้คือหวันถ้วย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 
อิหยังล่ะอิหยังล่ะอันนั้น
โอ้ไม่ยังอีก
ไอ้ถ้วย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 
โอ้ยถ้วย
ไม่ยังอีกโอ้ไม่ยังอีก
ถ้วยถ้วยถ้วยลวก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 
เฮ็ดให้ลูกบ้านกิน
พอพญานี่เป็นพอพญาฟังแต่ว่าพอพญาต้องดูแลลูกบ้าน
ลวก
เออ
อืม
โอ้ยใส่หอนงา
ลูกบ้าน ลูกบ้านบ่มีเงินใช้ก็ต้องให้เอาเงินให้ลูกบ้านใช้
ต้องพอพญา
เออดึกว่าดึกดึกดึก
แซ่บบ่แซ่บบ่เกี่ยว
เออ
อ่า
เดี๋ยวอดไว้ซะก่อน
เออเอาเลยพอเอาเลยเต็มที่รถ
ว่าคือใส่หอนงามัน
ทุกคนให้กำลังใจนะคะ
ค่อยได้ยำ
มีฮอดเครียดพี่น้อง
พอใส่หัวน้ำแหนมบ่พอกิน
อ้าวใส่หัวไปพร้อม
เอาหัวใส่น้ำ
ปันปันว่า
ที่มีเตียครับพี่น้อง
สี่เดือนสี่แล้วครับพี่น้องครับ
เป็นหยัง
พูดกี่ไรนะให้ครับพี่น้องครับ
นี่ผู้ขี้ไล่ยังมากินเด้อ
แมน
เอาพูดได้เปิดโดเรมอนบ่เนี่ย
สิได้กินมาบาดเนี่ย
มันแสบหลาย
สิได้กินบ่บาทนี่บ่ปันปันว่าสิได้กินบ่บาท
หันพูด หันพูดกี่ไรจะมาไกลเลย
เอ้า
ยายพวง เจ้าสิปิ้งบ่อ่านเขียน
ล้อ
เอาไปคุณเลย
อย่างเจ้าน่ะ
เอาเททีมได้แล้วบัดนี้
เอาเด้เอาได้เวลาแล้วเออ
เอาเบิ่ง
ได้เวลาแล้ว
เด้
เออ
เด้เด้
เออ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 
เด้เด้ เด้เด้
โอ้
ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด
มันมันเกิดที่ยังถึงกับมือนี้
subscribe ช่องพ่อพยาที่ลำเพลิน
เป็นยังวะ
เรียนรักษาได้เลยบัดเนี่ย
OFFICIAL ด้วยพี่น้องเด้อ
โอ้กวางเล่นเดียวกันมากวางเล่นเดียว
เอาไปเทศที่มาหาไหม
เออ
นี่
ผู้ใดขายค้าขายนั่น
มันจะใส่อีก
หลอดบ่ได้
เขาเจ้าจามเขา
โอ้ เอาได้เวลาอั่น
เอาบาดนี้ผมสิเอาเคลื่อนย้ายอันนี้ไปก่อนได้เด้อ
เอา
ไปเลยไปเลย
หาแต่เนี่ยบ่
ก็ได้เวลาที่จะทำ
หาแต่เนี่ยบ่หอนเนาะ
แสดงแล้ว
อันนี้แล้ว
ม่วนขนาดเลย
ขอให้พี่น้องญาติมิตรอดสงบนิ่งสักหนึ่งนาที
โอ้ย
โอ้ไปอะไรปลาคอเนี่ย
คือสิได้สงบนิ่ง
ไปอะไรปลาคอเนี่ยมาเดี๋ยวนี้
ว้าสิหามาเขาไปกิน
โอ้
ไปไปอะไรปะครัว
กระติบเขาอยังเรื่องกระติบเขาแล้วน่ะ
มามาอย่าเรื่องกระติบเขาเด้อ
ยายเจือนหิวแล้วเด้อยายเจือนหิวแล้วเด้อ
เอามามาแม่อากาศใช่มากินเขาวต่อ
โอ้ยข่อยอิ่มแล้ว
มันไปอะไรปลาคอตันที
ม่วนหลายมื้อนี้
พอเป็นไงพอตั้งแต่มื้อเช้า
เอาหัวไปเล่มบ่ได้บ่สิเล่ม
หนาวหนาว
เนาะมื้อคืนนึงแม็กคัก
นับหนึ่งฮอดสามนับหนึ่งสองเก้าก็ลบมานับใหม่เด้ลบมานับใหม่
พอรู้ว่าหนูอาบอาบน้ำท่าไหนหนูโป่งโต๊ะเสียหนูสาผมก่อนลาดลาดบัดนี้เอาพ่มพ่มแล้วจะจากจากตะของโอ้ยหนาวคัก
หนึ่ง เออ หนาว พูดพี่น้องไปแล้วพี่น้องไปแล้วเอ้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เราต้องนับเบิ่งให้มันจบเราต้องนับเบิ่งให้มันจบ ถ้าต้องนำเบิ่งให้มันจบ ถ้าต้องนำเบิ่งให้มันจบ
นี่นี่มาหาบังนี่มาหาบังนี่
ฮะ ต้องนำเบิ่งให้มันจบ
แม่นแล้ว
เรียบร้อยแล้วก็แม่นกินตัวเนาะ
ผักกระเดาอยู่แล้วนะผักกระเดาหนู
คุณโรงงานเท่ากับผลิตอย่างเดียวครับพี่น้อง
โอ้ผักกระเดาก็มีบาดเนี่ยผู้ใดมาปลูกไว้นี่บาดเนี่ย
ผมนี่แหละครับ
ผมอยากไปกินเลยมันใกล้ถังขยะเลยเนี่ย
เอาไว้ใส่นี่ปูใส่นี่
ว้ายว้าย
ไปเอาไป
โอ้ผักหอมก็มีคือว่าไปลวกวะ
ยังไงจงไว้แล้วนะ
ใช่ไหมผักหอมไหม
เอามาแล้วเอามากินเลย
อุ้ยศาสตร์ไหม
คนละทางคนละทาง
ศาสตร์เขาว่าอันบปูดีกว่า
ตัดพื้นนี่นี่
ศาสตร์เพื่อนนี่อัน
เออ
เออ เอา
อะ
ปนถ้วยเดียวครับโอ้สองถ้วยครับพี่น้อง
โอ้มาที่นี่
ครับพี่น้องขณะนี้ได้เวลาทำชาปนะโอ้เจ้าเอามองจะได้กินเขาแล้วเอา
นี่ยังไง
ยายลี่จะสิกินอีกทีเดียวนี่
กินเองเลยเหรอ
จกตรงนี้ก็ได้
ขันออกก็มีชั่วดอกว่าให้เขาแล้ว
เอาเขามีไป
จกมาแล้วเอาบาดนี้พี่น้องจะได้
อีหยังอะ
ได้ยังมาเพิ่นเอามาเลย
ทำการรับ
อีหยัง
ปัน
ประทานอาหาร อาหารเช้ามื้อนี้ก็คือปนปลาคอ
แกงหน้ำไม้หัดทีมบ่ ยายจืนแกงหน้ำไม้บ่เอาบ่
ฮะ อุ้ยบ่มีมือถือ มีแต่โทรศัพท์
โอ้
โอ้ยคอยเล่นน้ำแหน่เล่นผู้เดียวเบิดแหม
ครับ พี่น้องมาเบิ่งได้ขนาดนี้หาพระเขาลงแล้วบ่มีคนกินจักคนครับ
ครับ
เอา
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 เอาไว้
ยืนจ้อง
เอา
ซ้ำนี้พี่น้องจัง
กันอย่างเดียวแล้วครับ
เอา
มาพ่อกันคลิปต่อ
พี่น้อง
เอา
ไปคลิปนี้จะเป็นไรพี่น้องจะค่อยติดตาม
เอาเลยเบิ่งเลยครับพี่น้อง
เอา
ชม
ผมมีคนไก่
บ่มีคนกล้ากินเขาเลยครับ
เราไล่ลงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เอ
พี่น้อง
กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
อ
ยืนท่าครับ
เอามากินของน้ำกันเด้อพี่น้องเด้
ผ้าเขาเอาเบ้าเอกกับมาแล้วเอาเอาเอา
อสำหรับคลิปนี้
เอาเอา
มาจากเอาเอา
สวัสดีจ้า
เอา
ไปไว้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 
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เอาเอาหาผ้าเขาไว้แล้วบ่มีคนกินแล้วครับ
ผู้ใดผู้ใดผู้สิกิน
มา
ผู้ใด
ครับแฟนคลับ FC มากินข้าวน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อ
กินมาแล้วผู้ประธานประธาน ท่านประธานที่เคารพ
ท่านประธาน
มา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 โอ้
ขึ้นสู่ต้นไม้บอกโอ้
โอ้ยอย่าว่าขอท่านประธานขึ้นสู่ยอด โอ้ยขึ้นเอา
ต้นไม้
ไว้บอบให้ประธานเปิดงานเกิน
โอ้ประธานเปิดงานบ่
ไปแล้วบานี้
มาแล้ว
เออเออ
ไปแล้วกันพิใจไปยังงานนี่หนึ่ง
ก็เอาไปแล้วบ่
มาแล้วมาแล้วท่านประธานครับ
น่าครับ
เปิดงานเถอะน่าได้กินไหม
อืมเอาประธานเปิดงาน
โอ้ย
ก็มีสิ
ผักไหมครับ
เขาเอเ
ครับมาแล้วครับท่านประธาน
อุ้ยพุ่นนะพี่น้อง
ย่านเพชร
เอาพริกใส่อีกก็ได้
เปิดงานด้วยสมพัก
ย่านเพชรเอาบอกพริกมาไว้จากบาทเนี่ย
มาเทพริกบ่
พริกใส่อีกก็ได้
เอาประธานเปิดหมวกแล้วคร
เปิดงานประธานเปิดหัมวกแล้วครับ
บ เอ้ ยได้พิธีได้เวลาแล้ว
ประธานมาแล้วครับผม
มาบาทนี่
ลวกว่าละพัก
เออ
ลวกจะพักได้
ได้เวลาแล้วครับท่านประธานเปิดหมวกแล้วครับ
ประธานลูกผมแล้ว ประธานลูกผมแล้ว
มา มาพี่น้องมา
เป็นหยังเขาจังลูกผมเขาว่า
คือ
มันมัน
มันมันมือมันเลยครับผม
มันนี้แม่
นั่นนั่น
เอา
เฮ้
นั่นฟังดูว่าไปยังก่อน
บ่จัก
บ่จ๋าคือกัน
บ่ได้ยิน
ท่านประธานว่าว่าหันเอาเชิญครับพี่น้องมาแม่ปันปันมาแม่
ได้มาก่อน
เอาเลยค่ะ
มาเด้อมาเด้อสุผู้สุคนเด้อเดี๋ยวสิว่าบ่เอิ้น
เห็นนั่นพ่อพ่อ
บ่เผ็ดเออมันขาดไปมาแต่ว่ายันยันเผ็ด
กินก็อิ่มใจ
เอาบักพริกน้อยจักบาทเนี่ย
ย่าย่านเพชรย่าย่านเพชร
ปันปัน
ถ้าหากว่าน้องมีใจ
เอาบักพริกมาไปบัดนี้
ให้ยกมือซ้ายหนึ่งที
แล้วไปอีกเนี่ยยืดเขายังแม่เออนั่นล่ะเอา
เอามาแม่มาแม่ มาเด้อพี่น้องป้องไปเด้อ
มาแม่ไอ้กันใช่
กินแล้วกินแล้วเมื่อกี้
คือบ่กินดูคือข่อย
บอ
หัวมันบ่ได้มักมันหัว
บักพริกพริกหน่วย
เอาบ่พริกหน่อยมากินนะเอาพี่น้องที่ได้กินเขาวแต่ละมื้อที่ได้กินเขาวแต่ละคาบ
อืม
แซ่บปะ
ที่ได้เฮ็ดหยังแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง
เอาปนก็แซ่บบ่ได้ปนเนาะ
ต้องมีพิธีรีตอง
นี่จ้ะไม่จะแบบพริกแข็ง
บ่เออเอออันนี้ล่ะปัน
เอ้ย สุดยอด
นั่นของหวาน
โอ้ฮอนวูวูวูหมดเลย
เอาบัดนี้มามาบัดนี้
จังไดจังว่าการเต็ม อันนี้เต็ม
กิน
ผู้ใด
หนูอัดคลิปกำลังมัน
ลูกจ้ากินบ่ลูก
ฮะลูกสาวกินเราติดบนลูกปะนะ
คนที่ไหนวะพอฟองลูกอ่ะ
ไอ้พวกเต็ม อาจารย์เจ้าจะกินข้าวข่อยบ่บ้างไง
เดี๋ยวเขาไปกินเอง
กินอีกเนาะเจ้าคือกันข้าวข่อยแต่
เอาคนคือกันนั่งไกลกันนะแม่
เพิ่นเห็นปนนี่เพิ่นปนไปแซ่บเลย
เอาแม่เอาเอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
เจ้าฝากมาเดี๋ยวมาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ่ายก่อนจังกิน
สวัสดีครับ เดี๋ยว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 
มาแม่ต้น
มันเป็นยังจะเป็นชีวิตเฮาชีวิตของเฮามันคือเป็นยังมันคือเป็นจังซี่ฮะ
กินบ่
เป็นจั่งใด
เป็นที่ได้กินข้าวนี่ยากครับก็พระวะ
พายัง
กินแล้วบ่
พายังในสวนซื้อได้เนาะ
อืม
ๆคนดิปนเดียวเนี่ยคนหุ่มเป็นสิบเนาะส่วนสิเลี้ยว
เอ้ย เดี๋ยวสิเลี้ยว
ถ่ายคลิป
เอาพอพญาท่านแล้วอยู่ติ
ม่วนกุ๊บเลยครับมื้อนี้
เอาอีก
เอาขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
มามา
เดี๋ยวเราก็ซ้อมแล้วนะครับ
ต้องแม่นพลาดแต่ว่าเทศก่อนแล้วจะไปกินเขาต้องไล่คลิปก่อน
เออ แม่น โอ้ เย็นเย็นบรรยากาศดีมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
วันท้ายมีแต่คนทาย
อืม โอ๊ยแปดจุดโตอยู่นี่
เออเต็มบึมบึมอยู่กันเลยบ่ได้
เจ็บปวงนี่แหล้วหม้องสิแซ่บแน่นี่แหล้วปิ้งเขียดนี่แหมป๊าดตำเนาะ
เพื่อขายทายอันอีพ่อใครดอก
พ่อ
จูบปากด้วยต้น
พ่อ พ่อพะนะพะนะเว้าเป็นตาอั่น
ต้นพอพิษดิ
ไปท่าอีแม่ใครดอกสัน
อันนี้จูบปากมันเอิ้นขี้รักเด้
โอ้ แลกแข้วปลอมกันบ่
เย้ย
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับผมพ้อกันคลิปหน้านะครับ
ขอบคุณครับ
อยู่ดีมีแรงสุขสุขโอ้บ่าวต้นมาพี่น้องครับผม
เฮ้ย
บ่าวต้น
มาแตะดนแล้วล่ะ
เอามาแต่โดนแล้วติ
ก็เลยเห็นยำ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 หลายสิบกล้องกูนะ ผมเลยก็เลยบ่ยังก็ว่าได้
เออ เอาถ่ายคุณคุณพ่อเพิ่นก็ได้หั้นน่ะ
อ่ะอีพอเนาะ
พ่อเลาสิไปกินข้าวแล้วบัดนี้อ้าว
เอา นั่น
ออกคลิปพร้อมยายปวง
เลี้ยงแท้
เอ้าพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ